クリクリ。
สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบยูกิโอ วันนี้อยู่กับผมพ่อใหญ่โอเจ้าเก่าเจ้าเดิม ลิสต์เรื่อยเปื่อย Master Duel EP 116 รอบนี้เป็น deck waifu เผ่ามังกรที่ดีที่สุดครับ เพราะว่ามันมีแค่ deck เดียว เป็น deck เล่นง่ายสายฟิวชั่นราคาประหยัดที่น่าเล่นมากๆครับ เพราะทาง deck มีแต่ waifu สไตล์การเล่นหลักๆ ก็คือการใช้เอฟเฟกต์แปลงร่างใน Battle Phase และเติมมือบ่อยๆ เพื่อชิงความได้เปรียบจากอีกฝ่าย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดู deck list กันเลยว่ามีเชื่ออะไรกันบ้าง ที่เห็นอยู่นี่คือ deck list คร่าวๆของเรานะครับ engine อื่นก็ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้า deck เลย เพื่ออรรถรสในการเล่น deck waifu ของเรา เราก็มาดูกันที่ Extra Deck กันก่อนเลยนะฮะ SP Little Knight Peter Pan Verte Anaconda Nightmare Phoenix Hieratic Seal of Heavenly Sphere ใบนี้ถ้าอยู่ใน Extra Monster Zone ใน turn ของอีกฝ่าย เราสามารถสังเวย monster 1ใบจากมือหรือจาก field เพื่อที่จะเอาการ์ด1ใบใน field อีกฝ่ายขึ้นมือ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกสังเวย เราสามารถ special เผ่ามังกรจากมือหรือจาก deck ได้ แต่พลังโจมตีจะกลายเป็นศูนย์ Super Star Slayer Typhoon Sky Crisis Baronne de Fleur ใส่มาเผื่อได้ใช้เหมือนกัน และ Yubel Loving Defender Forever ใส่มาเพื่อที่จะจัดการกับยูเบลโดยเฉพาะ และ Ace Monster ประจำ deck ของเราครับ แม่มังกรเจ้าบ้านเวอร์ชั่นแปลงร่างแล้ว ในช่วง Standby Phase เราสามารถ special monster เวล 9 หรือต่ำกว่าที่ติดชื่อ Dragonmaid จากมือ หรือจากสุสานได้ ใน turn ของอีกฝ่าย ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายสั่งใช้งานเอฟเฟกต์เราสามารถ negate การสั่งใช้งานและทำลายการ์ดนั้น หลังจากนั้นเอาการ์ดใบนี้กลับเข้าไปที่ Extra Deck เพื่อที่จะ special House Dragonmaid จาก Extra Deck ของเราได้ House Dragonmaid ใส่มา 2 ใบ turn ละครั้งในช่วงของ Standby Phase สามารถเลือก monster ติดชื่อ Dragonmaid ที่เราควบคุม หลังจากนั้น special ออกมา 1 ตัวการ์ดที่ติดชื่อ Dragonmaid จากมือ หรือจากสุสานในสภาพนอนยิ้มที่มีเลเวลสูงกว่า1เลเวลหรือต่ำกว่า1เลเวลและเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือ ถ้ามี monster ที่หงายหน้าใน field เราที่เป็นเผ่ามังกรถูกนำขึ้นมือ นอกจากช่วง damage step เราสามารถเลือก monster 1ตัวที่อีกฝ่ายควบคุมทำลายการ์ดใบนั้น และที่เหลือจะเป็นแพ็กเกจอิ่มคุ้มจากการใช้ Super Polymerization นะครับพีระเพนไทโฟเวลูตัมสตาร์วิงเวนอมฟิวชั่นดราก้อนการูล่าวิงซอฟคอนโซเนนไลท์และปิดท้ายด้วยมัดดราก้อนออฟเดอะสวามดราก้อนเมดไทไดอิงเลือก monster เผ่ามังกรของเรา1ใบ และการ์ดที่อีกฝ่ายควบคุม หรือที่อยู่ในสุสานของเขา1ใบ เอาการ์ดเหล่านั้นขึ้นมือ สามารถ banish การ์ดใบนี้จากสุสานเพื่อ special ออกมาแบบพิเศษ monster ติดชื่อ Dragonmaid จากมือหรือจากสุสานได้ แต่การ์ดนั้นจะถูกนำขึ้นมือในช่วงของ End Phase Dragon Guard Cataclysm ใบนี้เอฟเฟกก็จะคล้ายๆกับ Blackout ของซอสโซนะครับ สังเวยเผ่ามังกร 1 ตัวเพื่อเลือกการ์ด 2 ใบใน field ทำลายการ์ดเหล่านั้น Infinite Impermanence Forbidden Droplet Cross Out the Signature Call by the Grave Super Polymerization Dragonmaid Change Over อัญเชิญ fusion monster เผ่ามังกรจาก Extra Deck ของเราโดยใช้ monster จากมือ หรือจาก field เป็นวัตถุดิบ ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสานของเรา เราสามารถเลือก Dragonmaid 1ใบที่เราควบคุม ส่งการ์ดใบนั้นขึ้นมือ พร้อมกับหยิบการ์ดใบนี้ขึ้นมืออันที่จริงใบนี้ใส่ใบเดียวก็ได้นะครับ Dragonmaid Hospitality Effect คือ special Dragonmaid จากมือหรือจากสุสานได้ หลังจากนั้นเราจะได้โม่การ์ดที่มีธาตุเดียวกันกับการ์ดที่เราเพิ่งจะ special ออกมา แต่จะต้องเลเวลต่างกันนิบิรุ The Primal Being Maxi น้องอุระระ แล้วที่เหลือก็จะเป็นการ์ดในธีม Dragonmaid ในเซตแรกก็จะเป็นน้องๆ Dragonmaid เวอร์ชั่นแปลงร่างเป็นมังกร เวอร์ชั่นมังกรทุกตัวจะมีเอฟเฟกต์ที่เหมือนกันก็คือการ์ดใบนี้จะไม่ตายจากเอฟเฟกต์ของการ์ดถ้าเกิดว่าเราควบคุม monster ที่เป็นฟิวชั่น แล้วที่เหลือก็จะเป็นเอฟเฟกต์ส่วนตัวนะครับ Dragonmaid โลปาเราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้หลังจากนั้นเลือก monster 1ใบใน field ผู้เล่นจะไม่สามารถเลือกการ์ดใบนั้นเป็นเป้าเอฟเฟกต์ได้ และเอฟเฟกต์สุดท้ายก็คือเอฟเฟกต์เปลี่ยนร่างเป็นเวอร์ชั่น waifu ในตอนจบ Battle Phase เราสามารถนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ และหลังจากนั้น special Dragonmaid 1ใบที่เป็นเวล 3 จากมือ Dragonmaid Trinket Quick Effect ทิ้งใบนี้เพื่อเลือก Dragonmaid 1ตัวเพิ่มพลังโจมตี 2,000 จนจบ turn นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ และ special monster เวล 3 ติดชื่อ Dragonmaid จากมือ Dragonmaid นุดยาว เราสามารถทิ้งการ์ดใบนี้เพื่อเลือก monster ในสุสานผู้เล่นฝ่ายใดก็ได้นำการ์ดใบนั้นกลับเข้าไปใน deck ในช่วงจบ Battle Phase นำการ์ดใบนี้ขึ้นมือเพื่อ special monster เวล 2 Dragonmaid จากมือได้ Dragonmaid เออร์นัส Quick Effect ทิ้งการ์ดใบนี้เพื่อ special เวล 4 หรือต่ำกว่า monster ที่ติดชื่อ Dragonmaid จากมือ ในช่วงจบ Battle Phase เราสามารถนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ เพื่อ special เวล 2 Dragonmaid จากมือได้ Chamber Dragonmaid ถ้าใบนี้ normal หรือ special ออกมา เราจะได้ search การ์ด1ใบที่ติดชื่อ Dragonmaid ที่เป็นเวทหรือกับดัก ในช่วง Start Battle Phase สามารถหยิบใบนี้ขึ้นมือ เพื่อ special monster เวล 7 หรือสูงกว่าติดชื่อ Dragonmaid จากมือ หรือจากสุสานได้ Halo Dragonmaid ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special ออกมา เราจะได้โม่การ์ด Dragonmaid 1ใบจาก deck ที่ไม่ใช่ใบนี้ และในช่วงเริ่มต้น Battle Phase เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือ เพื่อ special เวล 8 Dragonmaid จากมือ หรือจากสุสานได้ Kitchen Dragonmaid ถ้าใบนี้ normal หรือ special ออกมา เราจะได้ search Dragonmaid monster จาก deck ขึ้นมือ และหลังจากนั้นทิ้ง Dragonmaid 1ใบจากมือ ในช่วงเริ่มต้น Battle Phase หยิบใบนี้ขึ้นมือเพื่อ special Dragonmaid เวล 8 จากมือ หรือจากสุสานได้ Laundry Dragonmaid ถ้าใบนี้ normal หรือ special ออกมา เราจะได้โม่ top deck 3 ใบ และในช่วงเริ่มต้น Battle Phase เอาใบนี้ขึ้นมือเพื่อ special เวล 7 Dragonmaid จากมือหรือสุสาน Nurse Dragonmaid ถ้าใบนี้ normal หรือ special ออกมา เราสามารถเลือก monster เวล 4 หรือต่ำกว่า Dragonmaid ในสุสานของเรา special ออกมาเอฟเฟกเริ่ม Battle Phase หยิบใบนี้ขึ้นมือเพื่อ special เวล 7 Dragonmaid จากมือหรือสุสานได้ หลังจากนี้จะเป็นการ duel 5ตาติดครับ แพ้คือแพ้ชนะคือชนะถ้าพร้อมแล้วก็ไป duel สวัสดีเกมที่ 1 ครับ รอบนี้เราเจอกับ deck Fallen of Albaz เปิดด้วย Branded in White ครับ เรียกออกมาเป็น Dust Dragon ใช้เอฟเฟกต์ Dust Dragon แต่ก็โดนสวนด้วย Infinite Impermanence ของเรา เรียกออกมาเป็น Springans Kitt ครับ search 1ใบขึ้นมือเป็น Branded Fusion และเปิดด้วย Branded Fusion เรียกออกมาเป็น Albion the Sanctifier Dragon พร้อมกับจบ turn แต่เพียงเท่านี้เข้าสู่ turn ของเราครับ เราก็ทำการเปิดด้วย Palo Dragonmaid ทำการโม่การ์ดไป1ใบ และขึ้นเป็น Exceed Super Star Slayer Typhon Sky Crisis เข้าสู่ Battle Phase ตีด้วย Sky Crisis และหลังจากนั้นทำการเตะการ์ด1ใบกลับเข้าไปใน deck อีกฝ่าย และเขาก็ใช้เอฟเฟกต์จากสุสานครับ เรียกออกมาเป็น Fallen of Albaz เราก็เซตการ์ด1ใบ และจบ turn แต่เพียงเท่านี้ และเอฟเฟกต์ของคาดิเชียใน end phase ก็ถูกสั่งใช้งานกลับขึ้นมืออีกฝ่ายไป เปิดด้วย Albion the Chariot Dragon special ออกมาแบบพิเศษเป็น Blazing Cartesia เราก็ไม่รอช้าทำการทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับ เป็นการ์ดกับดัก Dragonmaid และทำการจับแดก monster 3 ตัว อัญเชิญฟิวชั่นปีดาแพนไทโฟเวลูตัมอีกฝ่ายก็ทำการเซตการ์ด1ใบแล้วก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้เข้าสู่ turn ที่ 4 ของเราครับ special ออกมาแบบพิเศษเป็น Chamber Dragonmaid search 1ใบขึ้นมือเปิดด้วย Hospitality โม่1ใบเป็นน้องลม และหลังจากนั้นก็ใช้เอฟเฟกต์ของน้องลมครับทำการโม่การ์ดอีก1ใบ จากนั้นก็ไม่รู้ว่านึกครึ้มอะไรเปิดด้วยฟิวชั่น อันที่จริงไม่ควรเปิดตอนนี้นะครับ เราสามารถเข้า Battle Phase special Dragonmaid จากสุสานไปยำตีนอีกฝ่ายได้เลย อย่าทำตามนะครับ แบบนี้ไม่คุ้ม เราก็ตีไปด้วยไทโฟเวลูตัมครับ และย้ำไปอีกทีด้วย House Dragon Maid จากนั้นก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้ เข้าสู่ turn ที่ 5 ของอีกฝ่ายครับ เปิดด้วย Bystial Druiswurm พร้อมกับเปิดเป็น Branded in High Spirit เราก็ไม่รอช้าขัดในทันทีทันใดด้วยน้องอุระระ และเขาก็เปิดด้วยเอดินทีโอครับ special ออกมาเป็น Dusk Dragon และทำการขึ้นเป็นลิง2ครับ เป็นพีดาเพนเวอร์เตอนาคอนดาโดยที่ไม่รู้ถึงเอฟเฟกต์ของพีดาเพนไทโฟวิลูตัมของเราอนาคอนดาของอีกฝ่ายก็ต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ และไอดูสเวิร์มก็ ลาก House Dragonmaid เราลงสู่สารไปด้วย และในช่วง end phase นี้อีกฝ่ายก็ทำการรีทรัพยากรกันอย่างเมามัน เข้าสู่ turn ที่ 6 ของเราจั่วได้เป็น Called by the Grave ตีด้วยไทโฟเวลูตัมเข้า main phase 2 set 1ใบเป็น Called by the Grave และจบ turn แต่เพียงเท่านี้ครับ turn ที่ 7 อีกฝ่ายเปิดด้วยน้องคาดิเชีย และใช้เป็นนาเดียเซอร์เวนครับโมการ์ด1ใบและหยิบ 1 ใบขึ้นมือเป็นน้องควีม เรียกออกมาเป็นน้องควีม โมการ์ด1ใบ เปิดด้วย Branded Retribution หยิบ 1 ใบขึ้นมือเป็น Branded Invite ในช่วง end phase ของอีกฝ่ายเราก็ไม่รอช้าครับ เปิดเป็น Called by the Grave เพื่อลดความเสี่ยงจากการ์ดอีกฝ่าย และเขาก็หยิบ Branded in High Spirit ขึ้นมือ และเป็น turn ที่ 8 ของเราครับ อีกฝ่ายเปิดด้วยน้องคาเดเชีย เราก็ขัดด้วย Infinite Impermanence life point เขาเหลือแค่ 100 ครับ เราก็จบด้วยไทโฟเวลูตัมของเรา สวัสดีเกม 2 ครับ รอบนี้เราก็ยังคงได้เริ่มทีหลังอีกฝ่ายเหมือนเดิม เจอกับ deck ยูเบลครับรอบนี้ แต่เราก็รู้สึกไม่กลัวอีกฝ่ายนะครับ เพราะว่ามือกูนี่โคตรดี มี Super Polymerization ในมือ ในระหว่างนี้เราก็รออีกฝ่ายเขารำนะครับ เรียกออกมาเป็นสปริน ใช้เอฟเฟกต์สปินทิ้ง 1 เปิดด้วย Zombie Carrier special ออกมารีมูฟ1ใบ special ยูเบลสปริตแล้วยังไงต่อครับพี่ เรียกเป็นเซนทูเรีย ไม่คิดว่ายูเบลมันจะมีท่ารำเยอะขนาดนี้นะครับ special ทูเดีย special ไพเมล่าหยิบขึ้นมือ1ใบ แปะเป็น Wake Up Centurion เรียกโทเค็นเวล8หลังจากนั้นทำการขึ้น synchro เป็น Crimson Dragon ใช้เอฟเฟกต์ Crimson Dragon เรียกเป็น Cosmic Blazar Dragon special Spirit of Yubel ครับ ขึ้นเป็นน้อง IP มัสคารินาขึ้นเป็น Gigantic Spright special ออกมาเป็น Knightmare Corruptor และขึ้นเป็น Spright Elf และอีกฝ่ายก็ยังเป็นคนใจดีนะครับ เรียกออกมาเป็นอิฟลีให้กับเรา ทั้งเป็นบอร์ดที่กวนส้นตีนซะเหลือเกิน แต่แค่นี้ก็ทำอะไรท่านเทพคุริโบไม่ได้ เราก็ทำการ normal เป็นน้องอุระระ ขึ้นเป็นลิง2ครับ เรียกเป็น Knightmare Phoenix ใช้เอฟเฟกต์ของ Knightmare Phoenix ทำการเล็งยิงไปที่แผงหลังของอีกฝ่าย อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าครับ เปิดด้วย Infinite Impermanence สถานการณ์ของเราในตอนนี้สิ่งที่เราอยากจะทำที่สุดก็คือทำยังไงก็ได้ให้ไอยูเบลร่างนี้มันออกจาก field ไป เพราะสิ่งที่เราต้องการจะทำต่อไปนี้มันคือ Super Ultra Ultimate Combo ที่ผู้เล่นยูเบลจะต้องร่ำร้องแน่นอน เราก็ขึ้นเป็น Typhoon Sky Crisis กันก่อนครับ เพื่อที่จะล่อเอฟเฟกต์ของยูเบลแฟนทอมและเขาก็ทำจริงๆครับใช้เอฟเฟกต์ special ออกมาเป็นยูเบลครับ หลังจากนั้นเราก็ต้องจำใจตีด้วย Typhoon Sky Crisis อันที่จริงถ้าเราเรียกออกมานอนยิ้ม เราก็คงไม่เจ็บ และหลังจากนี้ก็จบ turn ครับ และเข้าสู่ช่วง draw phase ครับ นี่คือความสะใจที่หาไม่ได้จากการนอนเกาไข่ดู Netflix เปิดด้วย Super Polymerization ครับทิ้งหนึ่งใบและจับแดก monster ทุกตัวใน field ของอีกฝ่ายครับ จังหวะนี้เรียกออกมาเป็นยูเบล Loving Forever กูรักมึงมาก บอกรักอีกฝ่ายด้วยการทำ damage ไป 2,500 point และอีกฝ่ายก็ยังคงไม่สิ้นเนื้อประดาตัวแต่อย่างใดครับ ถึงแม้ว่า Extra Deck จะเหลือแค่ 6 ใบเท่านั้น special ออกมาครับ แต่เราก็ไม่ปล่อยให้เขาทำอะไรไปมากกว่านี้ เปิดด้วย Super Polymerization อีกหนึ่งใบ เรียกออกมาเป็นการ์ดที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดี เป็นเปรดาแผนไทโฟเวลูตัมเพื่อที่จะขัด monster ทุกประเภทที่ออกมาจาก Extra Deck เข้าสู่ turn 4 ของเราครับ ส่งไทโฟเวลูตัมไปตีอีกฝ่าย แล้วก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้ เข้าสู่ turn 5 ครับ อีกฝ่ายเซตการ์ด1ใบพร้อมกับจบ turn ถือว่าเป็นเลิกที่ดีนะครับ เรียกออกมาเป็น Nurse Dragonmaid หลังจากนั้นเราก็ตีด้วยไทโฟเวลูตัมและย้ำไปอีกทีด้วย Nurse Dragonmaid และเป็น turn ที่ 7 อีกฝ่ายก็ยังคงเซตเหมือนเดิม มึงน่าจะเป็นแม็กซีก็เลยตีด้วยน้องเนิร์สปรากฏว่าเจ๊งครับ life point เหลือแค่ 900 เท่านั้น เป็น turn ที่ 9 ครับ จั่วไพ่ได้เป็น Kitchen Dragonmaid เราก็เปิดด้วยน้อง Kitchen Dragonmaid หยิบหนึ่งใบขึ้นมือเป็น Chamber เราก็ยังคงเล่นพลาดเหมือนเดิมนะครับ อันที่จริงถ้าอยากจะจบอีกฝ่ายใน turn นี้ก็ควรที่จะ search เป็นใบนี้ และทิ้งเป็นใบนี้ซะ เพราะว่า damage มันน่าจะพอ แต่เราก็อินดี้ครับ search เป็นน้อง Chamber จากนั้นเราก็ใช้เอฟเฟกของ Dragonmaid ไทไดอิงเตะการ์ด2ใบขึ้นมือ อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าปาเป็นแม็กซี่ครับเข้าสู่ battle phase เราตีด้วยน้องแดง และตีด้วยไทโฟเวลูตัมและการที่เราเอาน้องแดงมายืนแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่ล่อแหลมมากๆเลยนะครับ life point เหลือแค่ 900 แต่อีกฝ่ายก็มือไม่ดี และใน turn ที่ 12 นี้ เราก็จบอีกฝ่ายด้วย Kitchen Dragonmaid โหดจริงครับ deck นี้ มีวันนี้ได้เพราะ Super Polymerization และเข้าสู่เกมที่ 3 ครับ รอบนี้มือเราดีเกินไปก็เลยต่อให้อีกฝ่าย ด้วยการจบ turn แต่เพียงเท่านี้ครับ ใน turn ที่ 2 นี้ deck ที่อีกฝ่ายเขาเล่นก็คือ deck ยูเบลเหมือนเดิม หวังว่า Super Polymerization จะขึ้นมือกูนะครับทำการเปิดด้วย Opening of Spirit Gate และทำการเรียกออกมาเป็น Phantom of Yubel เปิดเป็น Knightmare Throne เราก็ขัดด้วยน้องอุระระ แต่อีกฝ่ายดันมี Call by the Grave เราก็เปิดด้วยแม็กซี่กันไปครับ แต่อีกฝ่ายก็ขัดด้วย Phantom of Yubel อาการนี้ก็คงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เราก็ทำได้แค่รออีกฝ่ายเข้าดับ เรียกออกมาเป็นโลตัส special ออกมาแบบพิเศษเป็นยูเบล น่ากลัวมากเลยครับ พลังคุณพี่ เยอะๆทั้งนั้น และเราก็เปิดด้วยนิบิรุ The Primal Being ครับทำการจับแดก monster ทุกตัว เรียกโทเค็นออกมายืนยิ้ม อีกฝ่ายก็ใช้เอฟเฟกต์ search ด้วย Knightmare Throne ตามด้วย Opening of Spirit Gate ชิบหายแล้วครับ และนำ monster 2 ตัวไปขึ้นเป็นลิงครับ เป็นอันเชนยาตะ เรียกเป็นอันเชนยาตะ search หนึ่งใบขึ้นมือเป็นอันเชนโซ และเขาก็ขึ้นเป็นอพอโลซา Bow of Goddess ทำไมมึงไม่เอายูเบลมาตีกูให้รู้แล้วรู้รอดเลยวะ และอีกฝ่ายก็ยังคงรำกันต่อไปครับ ขึ้นเป็น Unchained Soul of Rage เซตการ์ด1ใบเป็น Escape of Unchained เรียกเป็น Phantom Yubel ตีด้วยยูเบลและย้ำมาอีกทีด้วย Phantom Yubel สภาพนี้ก็ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะครับ และอีกฝ่ายก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้ ไอเราก็ลืมครับว่าอีกฝ่ายเขามีเวทบังคับตีเผลอเอานิบิรุไปหม่งอีกฝ่ายก็เลยต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจ และในที่สุดก็เดินทางกันมาถึงเกมที่ 4 กันแล้วนะครับ รอบนี้เราก็ได้เริ่มก่อนอีกฝ่าย เรียกออกมาเป็นน้องลมครับ อีกฝ่ายก็ปาเป็นแม็กซี่ ในช็อตนี้ด้วยความเป็นโปรของเราก็เลือกที่จะไม่ปาเป็นน้องอุระระนะครับ เพราะว่าแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอสำหรับขัดอีกฝ่ายแล้ว เราก็จบ turn แต่เพียงเท่านี้เข้าสู่ turn ที่ 2 ของอีกฝ่ายครับ เขาก็เล่นเป็น deck ลาบินครับ เรียกออกมาเป็น Lady Labrynth of Silver Castle เราก็ปาเป็นแม็กซี่กันไป พร้อมกับจั่วการ์ด1ใบหลังจากนั้นเราก็เปิดด้วยกับดักในช่วง end phase เพื่อที่จะเตะการ์ด1ใบใน field ของอีกฝ่ายขึ้นมือ และเป็น turn ที่ 3 ของเราครับ ใน turn นี้เราก็เปิดด้วย Dragonmaid Thai Dying อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าใช้เป็น Dimensional Barrier ขึ้น chain 3 เป็น Lady Labrynth และขึ้น chain 4 เป็น Welcome Labrynth เราก็ขัดด้วยอุระระครับ การ์ดที่เราเลือก special ออกมาก็คือน้องมืดครับ ใช้เป็น Dragonmaid Hospitality ทิ้งการ์ด1ใบเป็นน้องเขียว และใช้เอฟเฟกต์ของน้องเขียวครับ โม่เป็น Dragonmaid Change Over และเข้าสู่ Battle Phase ครับทำการอัญเชิญแบบพิเศษแปลงร่างออกมาเป็นมังกรลม และจากนั้นก็ทิ้งการ์ด1ใบครับด้วยเอฟเฟกต์ของมังกรแดงปั๊มพลังให้กับน้องลม และใช้เอฟเฟกต์ของน้องมืด แปลงร่างเป็นมังกรไฟ จากนั้นก็ส่งน้องลมไปตีครับ อีกฝ่ายก็ไม่รอช้าเปิดสวนด้วย Destructive Daruma Karma Cannon ใน main phase 2เราก็เรียกเป็นน้องมืดครับ และใน main phase นี้อีกฝ่ายก็ทำการหงายหน้าเป็น Lady Labrynth เราก็ไม่รอช้าเปิดสวนด้วย Super Polymerization เรียกเป็น Starving Venom Fusion Dragon และอีกฝ่ายก็เรียกเป็นเอริเน่เราก็ขัดด้วย Ash Blossom ส่งเอริเน่มาตี เข้าสู่ turn ที่ 5 เรียกออกมาเป็นลอนเดอรี่โม่การ์ด3ใบ ใช้เอฟเฟกต์ของ Dragonmaid Change Over ขึ้นเป็นฟิวชั่นกับเป็น Ace Monster ประจำ deck Dragonmaid House ตีด้วย Starving Venom และย้ำไปอีกทีด้วย House Dragonmaid ในช่วง Standby Phase เราก็ไม่ลืมที่จะ special การ์ด1ใบออกมา และอีกฝ่ายก็ใช้เป็น Imperm ครับ แล้วก็ขัดด้วย House Dragonmaid อีกฝ่ายก็เลยกดยอมแพ้ครับ สวัสดีเกม 5 ครับ รอบนี้เราก็ได้เริ่มก่อนอีกฝ่าย เรียกออกมาเป็นน้องไฟ search 1ใบเป็นน้องมืด ทิ้งเป็นน้องมืด และเซตการ์ด2ใบจบ turn ก็ต่อให้อีกฝ่าย เขาก็เรียกเป็น Illusion Magician เราก็ไม่อยากให้เขา search ขึ้นมือ chain สวนด้วย Infinite Impermanence กันไป และเขาก็เปิดด้วย Illusion of Chaos เราก็ขัดด้วยน้องอุระระ แต่ก็ยังไม่ไว้ครับ อีกฝ่ายมี Black Magic Circle search 1ใบขึ้นมือพร้อมกับเซต1ใบ จากนั้นเขาก็ส่ง Illusion มาตีเรา แล้วก็จบ turn ครับ เข้าสู่ turn ที่ 3 เราก็ทำการเรียกออกมาเป็นน้องดินครับ ใช้เอฟเฟกต์น้องดินชุบเป็นน้องมืด ใช้เอฟเฟกต์น้องมืด search 1ใบขึ้นมือเป็นเวทฟิวชั่น และเปิดด้วย Hospitality special ออกมาแบบพิเศษเป็นน้องไฟ และโม่1ใบเป็นมังกรไฟ ใช้เอฟเฟกต์น้องไฟ search 1ใบเป็นน้องดินเวอร์ชั่นมังกรและทิ้งไป ในช่วงเริ่มต้น Battle Phase นี้เราก็ทำการแปลงร่างให้กับน้องไฟครับ และก็แปลงร่างน้องดินเป็นมังกร ตีด้วยน้องไฟ อีกทีด้วยน้องดินตามด้วยน้องมืด ในช่วงจบ Battle Phase นี้ก็ทำการเปลี่ยนร่างเป็น waifu เหมือนเดิม แล้วก็เปิดด้วย Dragonmaid Change Over ครับ เรียกออกมาเป็น House Dragonmaid ร่างมังกร และใช้เอฟเฟกต์จากสุสานครับ ส่งน้องมืดขึ้นมือและเปิดด้วย Dragonmaid Change Over อีกรอบหนึ่ง ขึ้นเป็น S Monster ประจำ deck ครับ เป็น House Dragonmaid พร้อมกับจบ turn ในช่วงของ Standby Phase เราก็ไม่ลืมที่จะเปิดด้วย House Dragonmaid เวอร์ชันมังกร special ออกมาแบบพิเศษเป็นน้องมืด และจากนั้นก็ใช้เป็น House Dragonmaid special ออกมาเป็นน้องพยาบาล อีกฝ่ายก็เปิดด้วย Black Magic Circle อีกรอบหนึ่งครับ ใช้เอฟเฟกต์ Illusion Magician search เป็น Magician Soul เรียกเป็น Magician Rod เปิดด้วย Magician Soul เตรียมตัว special Black Magician จากสุสานแต่เราก็ขึ้นเป็น chain ที่ 2 ด้วย Call by the Grave Remove Black Magician ในทันทีทันใด และเขาก็ไม่ย่อท้อแต่เพียงเท่านี้เปิดด้วย Illusion Magic เราก็ขัดด้วย House Dragonmaid และอีกฝ่ายก็จบที่การกดปุ่มแดงครับ จบแล้วครับกับ deck waifu ที่ดีที่สุดของเผ่ามังกร ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ดูกันมาจนถึงจุดนี้ ถ้าท่านใดสนใจที่จะ support ช่องของเราก็สามารถสมัครสมาชิกกันมาได้ ท่านจะได้รับสิทธิพิเศษมากมาย ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่คนหล่อเท่เท่านั้นใช้ได้ เครดิตต้นคลิป และสิทธิ์การดูวิดีโอก่อนชาวบ้านชาวช่อง เริ่มต้นที่ 20 บาทเท่านั้น ช่วยกันทำมาหากินด้วยครับทุกท่านสำหรับวันนี้ผมพยโอขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่สาธุครับสาธุ deck Dragonmaid เบิ่มเบิ่มนะคือลือนะเต็ม10